พ้อกันคือเก่าครับพี่น้องครับ กินเที่ยวเลี้ยวเลาะนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับออกบ้านแต่เช้าๆพี่น้องมื้อนี้ออกมาเฮ็ดงานกับทีมงานนะครับผมพี่น้องไปหลายหม่องพี่น้องคือว่าสิได้ไปหลายหม่องอยู่นะครับมื้อนี้นะครับแต่ว่าหม่องสุดท้ายที่มื้อนี้ที่ข้าน้อยสิไปนี่กับทีมงานนั่นก็คือสนามฟุตบอลนะครับมื้อนี้มีนัดกันเด้อครับทีมชาติไทยนะครับพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับชิงแชมป์เด้อมื้อนี้เด้อจังไดก็ต้องไปเชียร์พี่น้องเพราะว่าออกมาแล้วนะครับตั้งหลักแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วจองตั๋วกันที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องแต่ว่าสิพยายามไปให้มันทันนะครับต้องไปให้ทันล่ะครับต้องไปเชียร์ฟุตบอลนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปเป็นกำลังแรงใจให้นักเตะทีมชาติไทยเฮานะครับผมให้ได้แชมป์เด้อถ้าได้แชมป์นี้เฮาสิได้แชมป์เป็นสมัยที่เจ็ดเหมือนเด้อพี่น้องปีนี้นะครับครับผมก่อนที่สิเดินทางไปเชียร์ฟุตบอลนี่ยังนะครับก็ต้องทีมงานทุกคนนะครับก็ต้องเหตุการณ์เหตุงานซะก่อนเนาะครับมื้อนี้เนาะในการมาเบิ่งสถานที่ location หรือว่าอีหยังต่างๆนะพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำนี่มากินข้าวเช้าพี่น้องมาฮอดแต่เช้าพุ่นเด้พี่น้องก็เลยพาทีมงานนี่กินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องก่อนที่สิไปหาเลาะแล้วก็ไปหาหม่องนั่นหม่องนี่ไปหลายหม่องพี่น้องก็เลยเออได้แวะกินข้าวซะก่อนพี่น้องกินข้าวเอาเหงื่อเอาแห้งซะก่อนนะครับนี่กินข้าวเช้ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาหาโต๊ะหาหยังนั่งนะครับอืมอาหารก็ง่ายๆพี่น้องยามมื้อเช้านะครับก็ฟอกกาแฟหรือว่าขนมฟอกขนมปังเอามีหยังกับกินกันนะครับง่ายๆนะครับนี่แหละพี่น้องหน่อยก็น้ำหนามูละคือเก่านั่นล่ะครับพามูนะครับไปหานั่นหานี่หาหม่องเหตุการณ์เหตุงานนะครับหาหม่องถ่ายทำอ่างานขน่อยก็ถ่ายทำ เอ็ม วี คือเก่าพี่น้องก็เลยได้หาหม่องหาหยังนะครับนี่แหละครับผมต้องไปหาหม่องหันหม่องนี้มันจังสิเข้ากับเพลงกับหยังเนาะแต่ว่าอันนี้นี่มาซื้อน้ำพี่น้องหิวน้ำครับย่างดูหลายกับใหญ่ครับหิวน้ำกินน้ำกินในแล้วพี่น้องก็เลาะไปล่ะครับเพิ่งเสื้อผงเสื้อผ้านี่แหละครับหม่องที่สิมาถ่ายนะครับเพราะสิเป็นศัตรูได้บ่เพราะสิไปเออเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้บ่นะครับก็เลาะหน้าเลาะหลังงวกซ้ายงวกขวาย่างไปเรื่อยได้พี่น้องอืมอาศัยว่าร่างกายดีเนาะพี่น้องเนาะออกกำลังกายทุกมื้อนะครับร่างกายดีนะครับสำหรับการเฮ็ดงานนะครับนี่นะครับเบิ่งเสื้อผ้าไปพร้อมพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งหลังซ้ายขวาแต่ว่าบ่ซื้อหรอกครับเบิ่งซื่อๆครับจับใบเบิ่งไปจังซั่นล่ะพี่น้องเออมันแนวมันหลายเนาะครับนี่พี่น้องงดงามนะครับมีไฟมีนั่นมีนี่นะครับนี่แหละครับที่ขน้อยมาเบิ่งก็คือว่าสิเบิ่งในการไปถ่ายทำงานนะครับผมอืมว่าหม่องใดมันเหมาะมันควรหม่องใดพอที่สิเฮาสิเอ่อมาถ่ายทำได้หรือว่าจังใดเนาะครับเลาะไปเรื่อยพี่น้องเลาะว่าเออหม่องนี้มันสิเข้ากับเพลงบ่จังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเบิ่งออกไปแล้วบรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้องมื้อนี้อืมนี่แหละครับมื้อนี้ มื้อนี้นี่สิบ่ค่อยมีคนปานใดพี่น้องเพราะว่าเขานี่สิไปเชียร์ฟุตบอลกันได้ยินว่านะครับมื้อนี้เป็นล็อกไผล็อกมันนะครับนี่นะครับโอ้หม้องนี้งามพี่น้องงามนะครับนี่แหละเขามาถ่ายรูปถ่ายหยังกันนะครับนี่แหละที่ว่าอ่าข้าน้อยก็อยากได้หม้องนี้แหละครับเออมีฮอดเป็นสวนสัตว์ตัวนี้เออคืองามแต่ละคืออืม หม้องนี้ได้เลยได้เลยนะครับนี่นี่นะครับเลาะหน้าเลาะหลังครับพอเลาะแล้วแล้วพี่น้องมันก็เริ่มเมื่อยเริ่มหยังแล้วครับแต่ที่นี่เออตกสวยตกบ่ายมานะครับนี่แหละครับช่วงบ่ายพาทีมงานนี่ไปหากินข้าวพี่น้องเออแล้วมันอยู่ใกล้ก็เออได้คิดหยังบ่ออกอ่ะเอ้าแวะหากินผักกินหญ้ากินสุกอกสุกี้ไปเฮาให้มันแล้วก่อนนะครับนี่แหละครับผมอืมพาทีมงานกินข้าวกินน้ำนะครับเอามาฮอดมาถึงแล้วนั่งปั๊บโลดล่ะครับอืมมานั่งปานเฮ็ดเป็นเด้อเดี๋ยวนี้พูดน่ะซี่หน้าซี่หลังกดหน้ากดหลังปานเจ้าของเฮ็ดเป็นพี่น้องตั้งแท้ๆนั่นเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องกดอยู่เพราะว่านั่นล่ะกดแล้วกดอีกพี่น้องอืมนั่นแหละอ่านหน้าอ่านหลังซัวสิได้พี่น้องซัวสิเป็นแล้วทุกมื้อนี่เทคโนโลยีมันเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปสั่งเขาเด้อือให้กดเอาอยู่นี่ว่าซั่นว่ากดเอาแล้วบัดทีนี้มันสิมีหุ่นยนต์เด้พี่น้องมีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟเฮาพร้อมเด้หอบอาหารมาเสิร์ฟเฮาพร้อมผู้เด้กดหน้ากดหลังไปอืออย่าสะกดหลายเลยเด้อมันแพงอยู่เด้แต่ละอันก็ได้บ่บ่พี่น้องก็คือว่าบ่ได้กดหลายนะครับแล้วแต่ทีมงานเพิ่นได้กินคนละอย่างซั่นล่ะคนละละนิดละน้อยไปนะครับอืมกดเอาทีละนิดละน้อยเพราะว่าอยากมาเห็นอยากมาฮู้นะครับเออว่าเพิ่นกินจังไดเพิ่นสั่งจังไดกันนะครับนี่นะครับเทคโนโลยีทุกมื้อนี้มันทันสมัยอีหลีเด้อพี่น้องกดอยู่นี่ปึ๊บเขามาสั่งเองแล้วก็บ่แม่นคนมาส่งเฮาเด้พี่น้องเป็นหุ่นยนต์เป็นแนวแลนเอามาเด้พี่น้องเออแลนมาส่งเฮาเนาะครับน้อยก็ลองเบิ่งเอาลองกดหน้ากดหลังเบิ่งแล้วครับอืมเขาท่าของเขาอยู่ตัวล่ะเทคโนโลยีก็ฟ้าวๆจักหน่อยว่าซั่นว่าทีมงานว่าฟ้าวๆจักหน่อยเด้อฟ้าวสั่งฟ้าวหยังฟ้าวกินฟ้าวหยังเด้อมันสิไปบ่ทันฟุตบอลเด้อว่าซั่นว่าใจจดใจจ่อเด้อพี่น้องใจจดใจจ่อว่าสิได้ไปเชียร์ทีมชาติไทยเด้อมื้อนี้เนาะขน้อยนี่มักฟุตบอลมักกีฬาอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากไปให้กำลังใจครับอยากไปให้กำลังใจให้ทีมชาติไทยนะครับมื้อนี้ได้คว้าแชมป์ฟุตบอลนะครับผมจังได๋ก็ต้องได้แชมป์แหละพี่น้องเอ้าเตะอยู่บ้านเฮาวันนี้จังได๋มันก็ต้องชนะล่ะเออคิดในใจว่าสู้เฮาบ่ได้ดอกเป็นจังได๋ก็สู้เฮาบ่ได้ดอกแม่นเฮาไปเฮาก็เฮาก็ไปเป็นกำลังแรงใจอีกคันเฮาไปชนะนี่มันสิเป็นย้อนเฮานี่ล่ะว่าไปเด้เนาะพี่น้องเนาะเอาเว้าในใจไว้ก่อนนะครับเอาจังได๋ก็พากันกินข้าวกินน้ำก่อนทีมงานนะครับก่อนสิเดินทางไปเบิ่งฟุตบอลมันเมื่อยมันล้านะครับกินข้าวกินน้ำเอาแห้งเอาหยังก่อนพอได้ฮ้องแหกปากแห้งๆอยู่ในหันมันบ่ได้ยินเสียงหยังหรอกพี่น้องมันก้องเบิดแล้วครับว่าแล้วได้นะครับเอาสั่งเรียบร้อยแล้วก็สิเริ่มพากันกินข้าวกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะทีมงานก็ได้อืมเอาหม้อเฮาเดือดไปล่ะว้าเดือดบกๆเลยเดือดบกๆเลยเป็นตาแซ่บตาแซ่บเอาว่าที่นี่สั่งนั่นสั่งนี่มาผักมีสี่ใบเฮามีหยังแน่ล่ะโอ้นี่แหละครับพี่น้องอาหารกินแต่ผักแต่มีแต่หญ้าอยู่เพราะมันนี่แหละครับอืมแม่นมาร้านหรูๆหรือว่าหยังก็สั่งแล้วพี่น้องก็สั่งแต่ผักแต่หญ้านี่แหละมากินพี่น้องเอ้ยบ่เกินนี่ดอกเอาแบบประทังชีวิตเอาเจ้าของให้มันรอดก่อนพี่น้องแต่ละมื้อนะครับเอานี่ครับกินข้าวกินน้ำอิ่ มนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่แม่นว่าสิไปเบิ่งบอลเลยเด้พี่น้องกินข้าวแล้วก็ต้องไปเลาะเออหาเบิ่งงานให้มันแล้วก่อนเพราะว่ามันบ่ทันได้แล้วเด้พี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องกินข้าวเนาะก่อนเนาะเอาเหือเอาแฮงซะก่อนพี่น้องนี่พี่น้องที่บอกว่าเป็นหยังอันเขาจังว่ามันทันสมัยพี่น้องนี่แหละครับโต๊ะอันนี้แหละครับนี่โต๊ะอันนี้แหละครับที่เอาอันอาหารมาให้เฮานั่นมันแล่นเองเด้พี่น้องแล่นไปก็ได้แล่นมาก็ได้พี่น้องกดปึ๊บมันแล่นเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วทุกมื้อนี่มันทันสมัยพี่น้องมันบ่ค่อยได้มันบ่ได้ใส่แฮงคนเนาะโอ้มันเข้าท่าเข้าท่าทั้งกินทั้งฟ้าวเด้พี่น้องทั้งกินทั้งฟ้าวย่านบ่ทันฟุตบอลพี่น้องเอ้ยฟ้าวกินฟ้าวหยังนะครับฟ้าวกินฟ้าวหยังฟ้าวฟ้าวทุกอย่างนั่นล่ะใจจดใจจ่อไปอยู่นำฟุตบอลพุ่นล่ะครับอืมมื้อนี้จังได๋ก็เอาฟุตบอลกินแล้วแล้วก็ฟ้าวเลยล่ะพี่น้องเดินฟ้าวเดินทางโลดนะครับย่านรถติดนะครับย่านไปบ่ฮอดบ่ถึงนะครับผมนี่นะครับการเดินทางของเฮานะครับรีบเร่งนี้เล็กน้อยนะครับนี่แหละครับเดินมุ่งหน้านะครับมุ่งหน้ากำลังจะไปที่สนามฟุตบอลกันนะครับผมเดี๋ยวสิให้พี่น้องนี่ชมบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาสิล่ากันอยู่อ่าเดี๋ยวเฮาสิล่ากันตรงนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิได้ขับรถไปสนามฟุตบอลเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่สนามฟุตบอลนะครับไปเบิ่งบรรยากาศสดๆกันแล้วก็เชียร์ฟุตบอลไปนำกันนะครับเชียร์ไทยให้ได้ที่หนึ่งได้แชมป์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาไปเชียร์ฟุตบอลนำกันพี่น้องนะครับคลิปนี้สิพาพี่น้องไปเชียร์ฟุตบอลครับติดตามกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ว่าเอาตัวนี้เลยพี่นะคะ
โอ้โหนี่คือบรรยากาศ
ก็หยิบมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะอ่ะใบออเดอร์มาเดี๋ยวรอค่ะ ใบสั่งซื้อสินค้ามารอค่ะ
ช่วงพักครึ่งโอ้โห
ใบสั่งซื้อสินค้ามาค่ะคุณพี่มาค่ะ แล้วรอค่ะ รอเรียกชื่อค่ะ ด้านหลังค่ะฝากด้วยค่ะ รอค่ะ
เดี๋ยวครึ่งหลังจะถ่ายบรรยากาศไอ้ในสนามให้ดู
เพราะว่าไม่รู้ว่าใบออเดอร์ใครรับไปนะคะจะอยู่ที่แคชเชียร์คนไหนนะคะ เดี๋ยวรอเขาเรียกชื่อก่อนนะคะ ซื้อเสื้อไม่ยากค่ะ เข้าไปดูเสื้อก่อน มีหลายแบบหลายราคาหลายไซส์หลายสี บอกน้องๆใส่เสื้อนะคะ จะเป็นเสื้อนะ
ตรงกลางอ่ะตรงกลาง รอชูถ้วย รอชูถ้วย คนเยอะมากอ่ะ ใช่ใช่ มาดาม มาดาม เย้ โอ้ขนลุก เลียวเลยนะ ไทยแลนด์แชมป์ครับ